คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลมากันแล้วครับยายแลหวยไทยเลยงวด สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คลิปนี้ครับยายแลหวยไทยเลยจัดเต็มทั้งชุดสามตัวชุดสองตัวบนล่างแล้วก็ชุดสองตัวเน้นครับ เราไปดูกันเลยครับใบแรกยายแลหวยไทยเลย สิบหกทับสามทับหกสี่ ก็ให้ชุดสามตัวมาครับท่านผู้ชมให้เด่นหกเด่นหนึ่งครับและชุดสามตัวแปดสามหนึ่ง สี่สามหก สี่สามแปด แปดหกห้า สามเก้าสี่ สี่แปดหนึ่ง หกหนึ่งสี่ แปดหนึ่งหก หนึ่งสามสี่ สองเก้าห้าครับและวงเล็บก็เป็นชุดเน้นนะครับในวงเล็บก็มีแปดสามหนึ่ง แปดหกห้า หกหนึ่งสี่ แปดหนึ่งหกครับ ใบต่อมาครับมากันแล้วครับ ยายแลก็ให้ชุดสองตัวมาครับท่านผู้ชมบนล่างกันได้เลยนะครับ ได้แก่ชุดสามหนึ่ง สามหก สามแปด หกห้า เก้าสี่ แปดหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งหก สามสี่ เก้าสี่ครับเน้นชุดในวงเล็บนะครับท่านผู้ชม สามหนึ่ง หกห้า หนึ่งสี่ หนึ่งหกครับใบต่อมาครับใบนี้ก็จะเป็นชุดสองตัวยี่สิบชุดเน้นที่วงเล็บยายแลบอกว่าเน้นที่วงเล็บนะครับชุดสองตัวบนล่างกันได้เลยนะครับได้แก่ชุดศูนย์สาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก สี่สาม สองห้า สามหนึ่ง สามห้า สามแปด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด หกศูนย์ หกสี่ เจ็ดสาม แปดหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า สามหก ห้าหก เน้นในวงเล็บได้แก่ชุด ศูนย์สาม สี่สาม สามแปด ห้าสี่ ห้าแปด หกศูนย์ หกสี่ สามหก ห้าหกครับขอบคุณข้อมูลจากยายแลหวยไทยเลยครับที่มอบเลขเด็ดเลขสวยมาฝากท่านผู้ชมครับจะได้มีโชคมีชัยด้วยกันในวันที่ สิบหก มีนาคม หกสี่ ครับและแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมโชคดีมีชัยในวันที่ สิบหก มีนาคม หกสี่ ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ